สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับหาเงินฟรีนะครับที่ตอนนี้สามารถถอนได้แล้วเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับก่อนหน้านี้นะครับสามารถถอนได้แค่ในส่วนของ paypal นะครับตอนนี้ก็สามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้แล้วนะครับสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับแล้วก็ต่ำสุดก็ประมาณ 10 บาทด้วยกันนะครับวันนี้นะผมก็ได้ถอนไปที่จริงคือผมถอนไปเมื่อคืนอีกนะครับก็จำนวนเงินอยู่ที่ 200 บาท แล้วก็เงินเข้ามาวันนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2565 นะครับเวลา 9:14 นาทีนะครับก็เป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ LuckyTok นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ เป็นแอปใหม่นะครับล่าสุดนะครับที่ได้ทำการรีวิวไปนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้ถอนไป 2 ยอดแล้วนะครับผมได้รีวิวไปวันที่ 3 เดือนสิงหาคมนะ2565 นะครับก็ได้ถอนไปจำนวนเงินอยู่ที่ 8 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับก็เงินเข้าบัญชีของ paypal เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของยอดที่ 2 ก็วันที่ 5 นะครับเดือนสิงหาคมเหมือนกันนะครับ 2565 นะครับก็ถอนไป 8 ดอลลาร์เช่นกันนะครับแล้วก็ล่าสุดตอนนี้นะครับก็ ถอนไป 200 บาทนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับก็ ลองถอนไปนะเพราะว่ามีตอนแรกนะที่ผมรีวิวแอปนี้ไปมันมีช่องทางถอนเงินอยู่ในส่วนของ True Money Wallet เนาะแต่พอจะถอนจริงๆนะมันกลับลบในส่วนของบัญชีของ True Money Wallet เนาะก็เลยต้องถอนเข้าบัญชีของ paypal นะครับก็คือก่อนหน้านี้ก็จะมีแค่ของ paypal อันนี้นะครับแต่นะครับเมื่อวานนะผมลองกดเข้าไปดูนะก็มีในส่วนของถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet เนาะผมก็เลยกดถอนไปเวลา เท่าไหร่เมื่อคืนนะครับเวลาเที่ยงคืนพอดีเนาะเที่ยงคืน 44 นาทีนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมงด้วยกันนะครับเงินถึงเข้ามาเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับตรงนี้เนาะใช้แต้มก็คือประมาณ 8 ล้านแต้มด้วยกันนะครับในส่วนของการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับต่ำสุดก็คือ 50,000 แต้มด้วยกันนะครับแล้วก็ต้องใช้เพชรอยู่ที่ 100 เพชรด้วยกันนะครับส่วนที่ผมถอนไป 200 บาทก็คือใช้แต้มอยู่ที่ 1 ล้านแต้มด้วยกันตรงนี้นะครับ การเติมเงินมือถือละการเติมเงินมือถือก็สามารถที่จะเติมเงินได้ตั้งแต่ 10 บาทจนถึง 500 บาทนะครับตรงนี้เนาะเราก็สามารถที่จะหาคะแนนมาแลกนะครับในส่วนของการเติมเงินมือถือก็ได้เช่นกันนะครับ มาดูกันว่านะครับแอปนี้นะถ้าหากว่าเราสนใจที่จะดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ เราต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็ให้เรานับคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะพามาที่หน้าของการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเป็นชื่อของผมก็คือชื่อของผมแล้วก็ตามด้วยมอบของขวัญให้คุณ 1 ชิ้นก็คือว่า 8,000 เหรียญด้วยกันนะ ถ้าหากว่าคุณนะเป็นผู้ใช้งานใหม่แล้วก็เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับ คุณจะได้รับคะแนนไปฟรีๆอยู่ที่ 8,000 เหรียญด้วยกันนะครับ และถ้าหากว่าคุณใส่รหัสเชิญนะครับ ใส่รหัสเชิญ 11079 นะ ในแอปเพื่อรับอีก 3,000 เหรียญนะครับ ก็ถ้าหากว่าคุณใส่คุณจะได้รับอีก 3,000 เหรียญทองด้วยกันนะครับ ก็นับให้เรานะกดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อคุณกดที่ดาวน์โหลดนะ มันก็จะพามาที่หน้าของการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 100K นะครับ หรือประมาณ 100,000 ครั้งนะครับ ก็ 100,000 ดาวน์โหลดนั่นแหละเนาะ อายุ 12 ปีขึ้นไป ถ้าหากว่าใครจะเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้คะแนนรีวิวนะครับ รวมแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ 4.1 ดาวด้วยกันเนาะ เต็ม 5 ดาวได้ 4.1 ดาวด้วยกันนะครับ จากคุณสัญชัยอ่านหานะก็บอกว่าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะสามารถถอนเงินได้จริงถอนได้หลายช่องทางแค่โหลดแอป ได้รับ 8,000 เหรียญแล้วก็ใส่รหัสนี้ เพื่อรับที่ 3,000 เหรียญนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ KEE ก็บอกว่าเป็นแอปที่ดีมากภารกิจเก็บเหรียญก็เยอะนะครับ อินเชลีนะก็ได้บอกว่านะพัฒนาต่อไปนะคะ ขอตินิดหนึ่งเพชรกับการแลกเปลี่ยนใช้เยอะมากๆ แก้ไขด้วยนะคะ โอเคนะครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็นรีวิวนะเราสามารถไปอ่านรีวิวเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะก็คือกดคำว่าดูรีวิวทั้งหมดนะก่อนที่เราจะตัดสินใจนะหรือจะดูคลิปวิดีโอนี้ไปพลางๆเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำให้เรามาที่คำว่าของฉันตรงนี้นะครับ และให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่มีระบบนะก็คือสำหรับคนที่ยังไม่มีสมาชิกก็คือยังไม่ได้สมัครสมาชิกเนาะก็มาที่หน้าเข้าสู่ระบบเช่นกัน ก็คือว่าหน้าเข้าสู่ระบบก็คือเป็นการเข้าสู่ระบบ แล้วก็เป็นการสมัครสมาชิกไปในตัวนะครับ ซึ่งการเข้าสู่ระบบมันจะมีอยู่ที่ 2 ช่องทางก็คือช่องทางแรกก็คือเข้าสู่ระบบด้วย Google ก็คือผ่าน Gmail นะอันนี้นะครับ ช่องทางที่ 2 คือเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ก็คือว่าเป็นการล็อกอินด้วย Facebook จะทำให้บัญชี LuckyTok กับบัญชีของ Facebook ของเรานั้นเชื่อมต่อด้วยกัน แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ที่ว่า ถ้าหากว่าวันไหนเราลืมรหัส Facebook แล้วก็ Facebook ของเราโดนแบนอะไรพวกเนี้ยเราก็จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ ฉะนั้นก็แนะนำให้เราเข้าสู่ระบบผ่าน Gmail นะ แต่ว่าผมส่วนตัวผมเองนั้น ผมเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook นะ อันนี้นะครับ โอเค ผมกดเข้าไปเลยนะ จากนั้นก็ระบบก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับกับบัญชี Facebook ของเรานะครับ ก็จะขึ้นชื่อ แล้วก็รูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็ ID ของเราตรงนี้นะครับ วิธีการแรกนะครับที่เราจะไป รับเหรียญนะครับฟรีๆก็คือ 3,000 เหรียญก็ให้เรามาที่คำว่ากรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับ และนะครับให้เราใส่รหัสเชิญของเรานะอันนี้คือเป็นรหัสเชิญของคนที่ผมแนะนำไม่ใช่เลยของคนแนะนำผมนั่นเองเนาะ ตรงนี้เลยนะครับเราก็ใส่แล้วก็กดว่าส่งไปก็จะได้รับอยู่ที่ 3,000 เหรียญทองนะครับ เมื่อเราได้รับแล้ว 3,000 เหรียญทอง แล้วก็ได้รับมาอีกประมาณ 8,000 เหรียญทองตอนที่เราสมัครมาใหม่ๆเนาะก็จะกลายเป็น 11,000 เหรียญทองนะครับ ซึ่งแอปนี้ทองขั้นต่ำอยู่ที่ 50,000 เหรียญทองนะ เราต้องไปหาอีกประมาณ 39,000 เหรียญทอง เราถึงจะสามารถถอนได้ แต่ว่าต้องหาเพชรอีก 100 เพชรด้วยกันเนาะสามารถถอนได้อยู่ที่ 10 บาทนะครับ วิธีการหาคะแนนนะครับ ก็มาที่หน้าหลักก่อนเลย เพราะว่าแอปนี้มันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอนะครับ เราก็รับชมวิดีโอไปนะ เมื่อวิดีโอมันเล่นไป มันก็จะทำให้ ตัวหีบสมบัติตรงนี้มันจะหมุนนะครับ ถ้ามันหมุนจนครบ1รอบก็จะได้รับหีบสมบัติไป 1 ชิ้นด้วยกันตรงนี้นะครับ ต่อมาคือวิดีโอเหมือนกันตรงนี้เนาะ แล้วก็สามารถรับคะแนนได้ฟรีๆที่มันขึ้นตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น 40 คะแนนนะครับ 66 คะแนนก็กดไปนะครับ แล้วก็ได้รับมานะครับ อันนี้เนาะ 66 เหรียญด้วยกัน กดคำว่ากากบาทปิดไปเลยนะครับ แล้วก็รับไป 46 คะแนนก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ แล้วก็รอให้มันนับจนขึ้นคำว่ากากบาท แล้วก็กดคำว่ากากบาทปิดไปเลยเนาะ ต่อมาก็คือนะเป็นชั้นหนังสือนะครับ ชั้นหนังสือคือเป็นการแนะนำเพื่อนเราข้ามไปก่อนแล้วกันเราไปที่คำว่ารางวัลก่อนเลยเพราะว่าเป็นเมนูของการหาคะแนนทั้งหมดในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็วิธีแรกก็คือเป็นการเปิดหีบสมบัติที่เราไปรับชมวิดีโอไปเมื่อกี้ก็จะได้รับไปนะครับ ผมได้รับมาอยู่ที่2หีบสมบัติก็กดไปปั๊บเลยนะ และก็ได้รับมาอยู่ที่ 56 เหรียญทองด้วยกันนะครับ เราก็กดกากบาทปิดไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น1นับ แล้วก็เปิดต่อได้อีกนะครับ ยิ่งเรามีเยอะเราก็จะยิ่งเปิดได้เยอะนั่นเองทุกคนตรงนี้นะ ปิดไปต่อนะครับ อันนี้ก็คือนะเป็นในส่วนของแอดโฆษณานะครับ เราก็กดคำว่ากากบาทปิดเลยนะ ปิดไปเลยนะครับ ต่อมาก็คือนะเป็นการเปิดตรงนี้นะ กดเปิดไปนะครับ ก็จะมีการขูดนะ ก็คือเป็นกิจกรรมของการขูดนะครับ ขูดบัตรขูดภาพนะ กดเข้าไปเนาะ ถ้าว่าเราขูดแล้วก็เจอนะครับ 6 อันนะ 1 2 3 4 5 6 ก็จะได้รับอยู่ที่ 4,640 บาทนะครับ ถ้าเจอ 5 อันก็รับไป 200 เหรียญทอง ถ้าเจอ 4 อันก็ 80 เหรียญทอง 3 อันก็ 50 เหรียญทอง 2 อันก็ 20 เหรียญทอง แล้วก็ 1 อันก็คือ 10 เหรียญทองด้วยกันนะครับ โอเค ผมจะเริ่มขุดกันแล้วกันเนาะ เจอไปแล้ว 1 อันด้วยกันนะครับ ข้างล่างละเจอไปแล้ว 2 ทุกคน 3 แล้วทุกคนนะ 4 ทุกคนนะ 5 ไม่ใช่ดิ น่าจะเป็น 5 แหละ 5 ก็ได้ไปอยู่ที่ 200 เหรียญทองนะครับ อ้าวได้ J ได้ C เองเนาะ C ก็รับไป 80 เหรียญทองนะครับ ตรงนี้ก็ได้รับมาแล้วนะ เราก็กดคำว่ากากบาทปิดไปนะหรือจะขุดคำว่าขุดต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าขุดต่อก็ไปขุดเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยเนาะ เจอลูกอม 6 ชิ้นก็ 58 บาทนะครับ เจอไปแล้ว 2 ชิ้นนะครับ อันนี้ก็ 3 ชิ้นแล้ว 4 ชิ้นเหมือนกันนะครับ ก็รับไป 80 เหรียญทองด้วยกันนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการหาเหรียญจากการที่เราขูดบัตรนะครับ ต่อมาก็คือนะครับคำว่าเปิดอันนี้น่าจะเป็นการหมุนสปินนะ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็การหมุนสปินนะครับ เราสามารถหมุนได้นะครับจำนวนอยู่ที่ 10 ครั้งด้วยกันตรงนี้นะ ซึ่งแต่ละครั้งก็จะมีโอกาสรับเหรียญทองนะ เหรียญตรงนี้ก็จะนำไปแลกเป็นเงินนะครับ ตรงนี้เนาะ มันขึ้นโฆษณาก็ ย่อลงมาเลยนะครับ กดจับรางวัลเลยนะ ถ้าเราหมุนไปจนครบ 10 ครั้งก็มีโอกาสเปิดหีบสมบัติตรงนี้นะครับ ครั้งแรกก็เริ่มไปที่ 50 เหรียญนะที่ผมได้รับมานะมาครั้งที่ 2 ต่อเลยนะครับ ครั้งที่ 2 ผมได้รับมาอยู่ที่ 50 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ มาดูครั้งที่ 3 ต่อทุกคนครั้งที่ 3 ต้องดูวิดีโอก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ได้รับมาอยู่ที่ 50 เหรียญทองด้วยกันนะครับตรงนี้นะก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็นะครับเราก็ไปทำการ กดวิดีโอต่อได้เหมือนกันนะแต่ว่าผมขอไม่กดเลยแล้วกันเนาะขอย้อนกลับไปแล้วก็ไปที่กิจกรรมต่อไปหรือภารกิจต่อไปก็คือภารกิจของการทอดลูกเต๋านะก็คือเหมือนกับว่าเป็นเกมเศรษฐีเนาะเราสามารถที่จะเดินได้ 5 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็กดว่า go ไปนะครับ ไม่ใช่การเดินคือการทอดลูกเต๋า5 ครั้งด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครั้งที่ 1 ก็โอเคได้รับ มันขึ้นโฆษณานะครับ ก็ครั้งที่ 1 ก็ ตกตรงนี้ก็ว่างเปล่าทุกคนนะ มาครั้งที่ 2 ต่อนะครับ 69 นะครับ โอ้ว่างเปล่าเหมือนเดิมนะครับ ครั้งที่ 3 นะครับก็ 39 ได้รับเป็นในส่วนของไฟฟ้าพลังงานเพิ่มเติมนะครับ ก็กดต่อไปเลยนะครับ อันนี้ได้รับมาอยู่ที่ 10 เหรียญทองด้วยกันนะครับ แล้วก็กดดูวิดีโอโฆษณานะครับ โอเคทุกคนนะก็กดกากบาทต่อนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเดินต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าลูกเต๋าของเราหมดนะครับ เราต้องรอประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เราถึงจะสามารถที่จะ มาเดินได้ต่อนะครับ ซึ่งหลังจากที่เดินไป หลังจากที่รอไป 4 ชั่วโมง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านะครับ เราจะได้รับกี่ลูกเต๋าตรงนี้นะครับ ผมนะก็โอเคออกเลยนะครับ ต่อมาคือเป็นการเช็คอินวันนี้รับไปอยู่ที่ 98 เหรียญทองกดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ กดคำว่าเช็คอินไปนะครับวันนี้วันที่ 1 ก็รับไป 98 เหรียญทองด้วยกันเนาะไม่ใช่วันที่ 1 นะของเดือนสิงหาแต่ว่าเป็นครั้งที่ 1 ของการที่เราเช็คอินนะครับตรงนี้ กดกากบาทปิดไปเลย ถ้าหากว่าอยากได้รับคูณ 2 ก็รับชม ad โฆษณานะครับโอเคนะ ก็ถ้าหากว่าเราเช็คอินจนครบต่อเนื่องหมดเลย ก็จะได้รับทั้งเหรียญทองแล้วก็ทั้งเพชรไปด้วยตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือนะครับเดี๋ยวมันขึ้นแบบนี้เราก็กดปิดไปเลยนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาใส่รหัสเชิญที่ผมสอนขั้นต้นคลิปก็จะได้รับอยู่ที่ 3,000 เหรียญทอง 1 ครั้งเองนะ อันนี้คือเป็นทำภารกิจให้สำเร็จนะครับกดตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็เป็นการเริ่มช่วยเหลือนะครับ ก็กดว่าเริ่มช่วยเหลือในรอบต่อไปนะครับ แล้วก็กดคำว่ารับตอนนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะทำการหมุนตรงนี้ไปนะครับ กดคำว่าชิงโชคแล้วก็อีก 3 ครั้งกดไปนะ มันก็จะหมุนไปตรงนี้นะครับ ครั้งนี้ก็จะได้รับเป็น 9 คะแนนด้วยกันเนาะซึ่ง 9 คะแนนตรงนี้นะครับ มันก็จะไปลดในส่วนของวงเงินที่อยู่ไม่ใช่ดิ วงคะแนนที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะ ครั้งนี้ก็ได้รับมาอยู่ที่กี่คะแนนกดเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ได้รับมาอยู่ที่ 18 เหรียญด้วยกันนะครับ มันก็จะไปลดจากเหรียญที่เรามีอยู่ตรงกลางนะผมตรงนี้ก็กดว่าชิงโชคอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับเราก็กดต่อไปได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ที่ 80 นะครับ ครั้งนี้ได้รับมาอยู่ที่ 47 เหรียญทองนะ ก็กดคำว่าชิงโชคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแอดโฆษณานะครับผมนะ เราก็ดูให้จบนะประมาณ 3 วินาทีด้วยกันนะครับ พอถึง 3 วินาทีแล้วกดกากบาทปิดไปนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้เรานะครับไปชวนเพื่อนมาช่วยเหลือเรานะเพื่อที่ว่าจะทำให้ภารกิจนี้สำเร็จเนาะ เมื่อภารกิจนี้สำเร็จเราก็จะได้รับอยู่ที่ 150,000 เหรียญทองด้วยกันตรงนี้นะครับผม โอเคนะ ก็จากนั้นก็กดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็มาทำภารกิจต่อไปก็คือ Lucky Draw and Win Coin นะครับ ตรงนี้ก็คือว่าภารกิจนี้เราก็ทำไปแล้วเมื่อกี้คือเป็นภารกิจเดียวกันกับอันนี้นะครับ ส่วนเกมแบบต่อโต้ตอบนะก็คือลองกดไปนะ อันนี้คือเป็น โปรดอัปเกรดเวอร์ชันล่าสุดนะเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เราต้องไปอัปเกรดก่อนเนาะ อันนี้คือเป็นภารกิจของการดาวน์โหลดแอป แล้วก็ทดลองใช้ 2 แอป ก็คือ 2 ครั้งด้วยกันนะครับ ส่วนนี้คือคลิกโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับจำนวน 3 ครั้งด้วยกันนะครับ อันนี้คือรับชมวิดีโอนะแล้วก็เพื่อรับเหรียญนะจำนวน 5 ครั้งด้วยกันเนาะ เหรียญก็ 100 เหรียญบวกกับเพชรอีก 1 เพชรด้วยกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ บัตรขูดนำโชคเราก็ไปขูดแล้วเมื่อกี้ล่าสมบัติก็คือเป็นการทอดลูกเต๋านะครับ อันนี้คือเขาให้เราทำภารกิจก็คือเป็นการขูดบัตรจำนวน 20 ใบต่อวันก็คือ 20 ครั้งต่อวัน การถอยลูกเต๋าก็ 7 ครั้งต่อวันก็เหลืออีก 1 ครั้งก็จะสำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ชิงโชคก็เหมือนกันนะครับก็คือ 6 ครั้งต่อวันนะครับ ส่วนจับรางวัลลุ้นโทรศัพท์อันนี้ไม่ต้องเล่นนะครับ อันนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้รับจริงนะครับ เมื่อเราได้รับเหรียญทองแล้วแล้วก็ได้รับเพชรแล้วเรามาที่คำว่า ของฉันนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่า มันมีอีกภารกิจหนึ่งก็คือภารกิจเชิญเพื่อนก็คือมาตรงนี้นะครับ ภารกิจการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ เราก็กดคำว่าเชิญทันทีตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราคัดลอกลิงก์นี้แล้วก็ส่งไปยังเพื่อน ถ้าหากว่าเราจะคัดลอกเนื้อหา มันจะมีทั้งข้อความให้เราด้วย แล้วก็ส่งไปยังคนที่เราจะเชิญไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะคัดลอกรหัสเชิญของเราด้วย เพื่อที่ว่าจะให้เพื่อนของเรานั้นใส่รหัสเชิญของเรานะครับ อันนี้ผมเชิญไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ 435 คน ได้รับมาอยู่ที่ 3,804,000 เหรียญทองด้วยกัน หรือเท่ากับอยู่ที่ 760 บาทด้วยกันนะครับ วิธีการรับรางวัลก็เมื่อเรานะครับกดแชร์ไปแล้ว แล้วก็คนที่เราเชิญไปเขาดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเรา เราจะได้รับอยู่ที่ 4,000 เหรียญทองนะครับ แล้วก็เมื่อคนที่เราเชิญนั้นรับชมวิดีโอ 30 นาทีใน 1 วัน ไม่ต่ำกว่า 10 วิดีโอ หรือเพื่อนได้รับเพชร 6 เพชรใน 1 วัน เราก็จะได้รับอีก 30 เพชรเข้ามาในบัญชีของเรานะครับ แล้วก็เมื่อเพื่อนของเรารับชมวิดีโอ 30 นาทีต่อวัน ไม่ต่ำกว่า 10 วิดีโอสะสมครบ 3 วันจะได้รับ 10,000 เหรียญทองเข้ามานะครับ เพื่อนรับชมวิดีโอ 30 นาทีต่อวันไม่ต่ำกว่า 10 วิดีโอ สะสมครบ 7 วัน เราจะได้รับอยู่ที่ 16,000 เหรียญทองด้วยกันนะครับ อันนี้คือรางวัลจากการที่เราแนะนำหรือเชิญคนมาโหลดแอปพลิเคชัน ที่มีชื่อว่า LuckyTok ตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เมื่อเราได้รับเหรียญแล้วก็มาถอนเงินกดมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรากดมาปั๊บเราก็เลือกช่องทางที่เราจะถอนเงินก่อน อย่างเช่น True Money paypal เติมเงินมือถือนะครับ ก็ถ้าหากว่าจะเติมเงินของ True Money ก็เลือก True Money ไม่ใช่ ถ้าหากว่าจะถอนเงินเป็น True Money ก็เลือก True Money นะ แล้วก็เลือกการถอนเงินได้เลยนะครับตรงนี้นะ ก็เราก็เลือกไปเหมือนอันนี้ก็ผมสามารถถอนได้ 10 บาทก็กดไปปั๊บเลย แล้วก็กดคำว่า ถอนเงินตรงนี้นะครับ แค่นี้เองเนาะ เราก็สามารถถอนได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ในส่วนข้างบนนี้คือการแจ้งเตือนนะครับที่ผมได้ถอนไปเมื่อคืนนะ ก็ได้รับเงินเข้ามาแล้วตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 200 บาทนะครับ ตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะถ้าใครจะออกจากระบบก็มาที่คำว่าการตั้งค่า แล้วก็ออกจากระบบนะ ถ้าหากว่าใครอยากติดต่อ support กับแอดมินก็กดคำว่าช่วยเหลือบริการตรงนี้นะครับแล้วก็กดช่วยเหลือนั่นก็คือไปข้อเสนอแนะต่างๆ แล้วก็แชทตรงนี้ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเพจของเขาครับ ก็กดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนแล้วผมไม่ได้กดติดตามทีของเขานะ โอเค ทุกคนนะก็ประมาณนี้ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดนะทั้งแอป LuckyTok เพื่อที่เราจะหาเงิน แล้วก็แอป True Money Wallet เพื่อที่ว่าจะนำเงินในแอปนี้ถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ค่อยถอนเข้าบัญชีของธนาคารอีกทีหนึ่งนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นการอัปเดตแอป LuckyTok นะครับล่าสุดเลยทุกคนนะ ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ